สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลัก10บนนะครับเลขดับหลัก10บนสถิติตั้งต้นที่จะนำเสนอก็จะเป็นวันที่16พฤศจิกายน64นะครับเป็นสถิติตั้งต้นนะครับแล้วก็จะมาดูในส่วนของการหลุดนะครับผมจะให้ดูในส่วนของการหลุดนะครับนะตั้งแต่วันที่16 64นะครับจนถึงวันที่16เมษายน65นะครับว่าหลุดกี่ครั้งนะครับ ก็สูตรทั้งหมดที่ใช้ก็จะเป็น8สูตรนะครับก็หลุดวันที่17กุมภาพันธ์65นะครับ1ครั้งนะครับ16มีนาเป็นครั้งที่2 16เมษาเป็นครั้งที่3นะครับก็หลุดไป3ครั้งนะครับงวดล่าสุดก็หลุดนะครับเป็นเลข1นะครับผมนะถ้าดูจากตรงนี้นะครับก็เหลือที่ยังไม่หลุดเลยนะครับผมนะตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนนะครับเลข9กับเลข1นะก็คือช่องนี้นะเลข7ด้วยนะครับและก็เลข5นะครับผมนะ9175นะครับผม9175นะครับก็คือสูตรที่ยังไม่หลุดตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนนะครับ9175 1579อะไรเงี้ยนะครับผมนะ ตรงนี้ก็ถ้าจะดู นะครับโดยรวมแล้วทุกสูตรนะครับ ก็จะเหลือ0นะครับผมนะ0 2 3นะครับ0 2 3 0 2 3 0 2 3 6นะครับผม0นะครับ0เด่นนะครับผมนะ0เด่น0 2 3 6นะครับ0 2 3 6นะครับเหลือเลขเด่น4ตัวนะครับผมนะย้ำอีกครั้งนะครับย้ำอีกครั้งหลัก10บนนะครับผมนะ0 2 3 6นะครับ6ดับบนทุกหลักตัดออกไปก็เหลือแค่3ตัวนะครับ0 2 3นะครับ0 2 3ย้ำอีกครั้งนะครับหลัก10บน0 2 3เป็นเลขเด่นนะครับ0 2 3เป็นเลขเด่นนะครับหลัก10บนนะย้ำอีกครั้งนะครับผมนะ0 2 3นะครับเพราะว่ามันจะมีเป็นเลข6แหละแต่มันดับบนทุกหลักนะครับนะผมก็ตัดออกจาก4ตัวเหลือ3นะครับก็จะเป็น0 2 3ที่เด่นหลัก10บนนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ0 2 3เด่นหลัก10บนนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ